สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลคาโลคลิปนี้จะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง 31 วันกันนะคะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช 2563 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันที่ 22 กันแล้วค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภมีไหมก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่า เป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพหารายได้เสริมหารายได้พิเศษสามารถดูดวงอยู่กับบ้านได้ ก็ สมัครเรียนได้ที่สยามดวงอะคาเดมี่นะคะ เรียนออนไลน์ ค่าเรียนถูกมากค่ะ เพียงแค่คุณบอกรหัส PN10 คุณจะได้รับส่วนลด 10% จากค่าเรียน บอกรหัส NU10 คุณจะได้รับส่วนลด 10% จากค่าอุปกรณ์การเรียน เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะอ๋อขอลืมไปค่ะ ขออภัยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนแบบเจอตัวมาดามเป็นๆแล้วก็ได้รับใบประกาศจากทางสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะคะ ก็ไปสมัครเรียนที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้นมาดามจะเปิดสอนวันที่ 7 มิถุนา ประจำปีพุทธศักราช 2563 นี้นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา เรียนวันเดียวจบสามารถขอใบประกาศ จากทางสมาคมเพื่อรับรองว่าคุณจบมาแล้วมีสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติรับรองการจบของคุณนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่า ผู้ที่เกิดวันที่ 22 ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไร ขอสับไพ่ก่อนนะคะ มาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันที่ 22 ทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 22 ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจอาจจะไม่ค่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดหวังไว้มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการเท่าไหร่นักด้วยยิ่งภาวะในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยโควิดยิ่งหนักยิ่งกว่าเดือนมีนาอีกเพราะฉะนั้นน่ะ ต้องทำใจด้วยกันทุกท่านแต่มันอยู่ที่ว่าในแต่ละคนในแต่ละวันเกิดเนี่ยมันมีความอดทนหรือว่ามีผลกระทบเนี่ยมากน้อยไม่เท่ากันนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 22 เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบอย่างมากอยู่พอสมควร บวกกับว่าภาระต่างๆอะไรที่มันเข้ามารุมเร้าเราเนี่ยมันมากมายเหลือเกินจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับเราทั้งนั้นเลยรู้สึกผิดหวังกับการที่เราจะคาดหวังกับอะไรมันไม่สามารถที่จะคาดหวังได้เลยหรือบางครั้งเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่ว่าเราทำอะไรมันเหมือนน้ำท่วมปากนะคะพูดอะไรมากก็ไม่ได้ ต้องทำเป็นเหมือนไม่รู้ไม่เห็นไปซะบ้างจะดีกว่าจะสบายใจกว่านะคะทีนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 22 นะในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยต้องลดการอารมณ์ร้อนลงไปบ้างหรือไม่ก็บางทีเนี่ย ด้วยภาวะวิกฤตอย่างเงี้ยมาดามก็เข้าใจนะคะว่าไม่ว่าใครก็จะมีความหงุดหงิดอยู่ในใจมันเป็นการที่ว่าเราออกไปสู่สังคมภายนอกการใช้ชีวิตประจำวันมันไม่สามารถที่จะใช้ได้เหมือนเดิมมันอาจที่จะต้องอยู่ในกรอบอยู่ ในข้อกำหนดมันจึงทำให้มีความรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดฟุ้งซ่านได้เพราะฉะนั้นมันมีอะไรที่ไม่พึงพอใจหรือมีอะไรที่มันติดขัดอยู่ค้างคาอยู่ในใจกับคนรอบๆข้างหรือกับใครก็ตามน่ะให้เราพูดกันตรงๆออกไปเลยอย่าไปเก็บสะสมเอาไว้เยอะๆแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า โกรธขึ้นมาแล้วจะกลายเป็นพูดแรงนะคะแล้วบางทีพอพูดขึ้นมาทีนึงเนี่ยเราอาจที่จะด้วยการที่ว่าเราโกรธคำพูดของคนโกรธเนี่ยโดยมักจะไม่รักษาน้ำใจกันเพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่เกิดวันที่ 22 ต้องระวังเรื่องคำพูดนะคะอาจจะเป็นการคำพูดที่มาจากอารมณ์ มาจากความรู้สึกของเราไปเองก็ได้บางทีอ่ะไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นหรือไอ้สิ่งที่เราคิดมันอาจที่จะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้นะคะเป็นช่วงที่อาจจะมโนเก่งคิดเยอะคิดมากไปเองก็ได้ความอดทนก็ต่ำด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะมันเหมือนกับมีความรู้สึกว่าไม่ว่าอะไรฉันก็จะไม่ทนแล้วนะอยากจะหนีนะคะเรามาดูรายได้ของผู้ที่เกิดวันที่ 22 กันดีกว่าว่ารายได้ค่าใช้จ่ายของเขาจะเป็นยังไงกันนะคะ คุณอยากที่จะมีรายได้ที่มั่นคงให้มากกว่านี้แต่ด้วยรายได้ที่เข้ามามันยังไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่นักมันกำลังผิดหวังกับรายได้ที่ได้แล้วกำลังอาจจะก่อนหน้านี้ เรากำลังมองเห็นความมั่นคงของรายได้เราเลย สามารถที่จะทำให้อนาคตหรือว่าครอบครัวเรามีความมั่นคงได้ดีขึ้นกว่านี้ แต่อยู่ดีๆมันปุบปับเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ มันเลยกลายเป็นว่ารายได้ที่เราเคยได้แบบนี้มันหายไปสร้างความ เขาเรียกว่า คลอนแคลนให้กับ ครอบครัวได้ เพราะฉะนั้นน่ะบวกกับว่าค่าใช้จ่ายของคุณมันมากมายเหลือเกินจนบางทีมันหาทางออกไม่ได้ ระวังการเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ก็ต้องค่อยๆแก้ ค่อยๆแก้ไขไปทีละเปราะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คนก็ต้องเข้าใจกันอยู่แล้วล่ะค่ะว่ามันไม่ใช่ว่ามีคุณแย่เพียงคนเดียว มันไม่ใช่ว่ามีคุณคนเดียวที่แบบว่าเวลาเป็นหนี้แล้วจะไม่อยากใช้จ่ายหรือไม่อยากคืนใครหรือว่าบางสิ่งบางอย่างอะไรที่ไปเคลียร์ได้ไปประนีประนอมหนี้ได้ควรไปเคลียร์ไปบอกซะก่อนอย่าให้กลายเป็นว่าเราเครียดซะจนเราอะ อยากจะหนีนะคะ การหนีไม่ใช่การเราไม่ใช่หนีปัญหาได้นะ ปัญหามันก็ยังตามเกาะติดเราอยู่ดีที่สุดคือเราเผชิญกับปัญหาแล้วเราค่อยๆแก้ไป อันไหนที่คุยได้ ยืดหยุ่นได้คุณไปคุยก่อนเลยนะคะ อย่าเครียดเกินไป หรือว่าถ้าเรามีปัญหามีภาวะเดือดร้อนจริงๆ เราจะพึ่งพาใครได้ไหม เพราะตัวเราเองเนี่ยจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดมีคนมีอะไรที่เดือดร้อนมาพึ่งพาคุณก็เป็นคนมีน้ำใจนะ ก็พึ่งพาคุณได้อยู่ เรามาดูนะคะว่าพึ่งพี่น้องได้ไหมพี่น้องคงจะพึ่งอะไรเขาไม่ได้ เพราะเขาก็คงไม่มี ไม่มีไม่มากพอจะให้เราพึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปพึ่งพี่น้องเราอาจจะผิดหวังนะคะมาดูว่าสำหรับคนที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่จะพึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมคุณแม่พึ่งได้นะ คุณแม่เป็นคนรักครอบครัวนะคะ แต่อาจจะอย่าไปตั้งความหวังกับเขาเยอะนะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีเราเป็นลูกแค่เพียงผู้เดียว ก็อาจที่จะต้องช่วยๆกันแบ่งๆกันไป หรือ ต่อให้มีเราเป็นลูกแค่เพียงผู้เดียวก็จริง แต่ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ทุกคนก็ดิ้นรนทุกคนก็ลำบากด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นที่พึ่งให้เราแค่เพียงเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากมายเท่าไหร่นัก ส่วนคุณพ่อตอนนี้ ยังพึ่งพาอะไรเขาไม่ได้นะคะ เขาอาจที่จะกำลังมีภาระเยอะด้วยซ้ำไป จนแทบอยากอาจจะมีภาวะหนี้สินเยอะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเองก็มีปัญหาที่ไม่อยากจะอยู่และอยากจะหนีปัญหาด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันที่ 22 คือต้องช่วยเหลือตัวเอง จะไปพึ่งพาเพื่อนได้ไหมเพื่อนแล้วแต่อารมณ์นะ อารมณ์ดีพูดถูกใจหรือเป็นเพื่อนที่รักถูกคอกัน ถ้าคุยกันเข้าใจ ถ้าเขาเป็นช่วงจังหวะเขาอารมณ์ดีเขาก็อาจที่จะหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้เราบ้างแต่ไม่มากนัก แต่ว่าถ้าเกิด เป็นจังหวะที่เราไปแล้วเขาอารมณ์ไม่ดีอยู่บางทีเขาก็หนีหน้าเราไปเลย หรือเขาก็อาจจะไม่ต้อนรับเราเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 22 แล้วถ้ายังมีเงินอยู่ยังไม่เดือดร้อน อย่าใจดีเกินไปกับคนอื่น หรืออย่าทำอะไรแบบใช้ชีวิตแบบประมาทอย่างที่ผ่านมา ให้นึกถึงว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ปุบปับอย่างเราไม่คาดคิดเพราะฉะนั้นวิกฤตอันนี้มันยังไม่รู้เลยเมื่อไหร่จะผ่านไปใครที่ยังไม่เดือดร้อนถึงขั้นนั้นก็พยายามกอดเงินไว้ให้แน่นๆนะคะแต่สำหรับใครที่กำลังมีปัญหาแล้วก็ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆ ข้ามผ่านมันไปให้ได้เคลียร์ในที่นี้ก็คือการที่ว่า เราไปเคลียร์กับต้นตอของการที่เราเป็นหนี้เขาเลยนะคะว่าขอยืดหยุ่นเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าภาวะเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะทำให้เราอ่ะยังมีทางออกบ้างไม่ใช่ว่ามานั่งจมปากอยู่กับความเครียดแล้วอยากจะหนีไม่อยากอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดนะคะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องว่าสำหรับคนที่ทำงานถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่เนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงงานไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะหาโอกาสที่เปลี่ยนงานไปในทางที่ดีกว่าเดิมคุณก็ต้องดูก่อนนะคะว่าคุณจะคิดเปลี่ยนแปลงงานเนี่ยแล้วคุณได้งานใหม่หรือยังด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าคุณใครก็ตามที่จะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ยังไม่มีงานใหม่รองรับอยู่ที่เก่าไปก่อนนะใจเย็นๆไปก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่าที่เก่ามันรายได้น้อยเกินไปอยากไปที่ใหม่มันน่าจะเจออะไรที่ดีกว่านี้เพราะเรามีค่าใช้จ่ายเยอะแต่คุณยังไม่ได้หาที่ใหม่เลยคุณก็จะกลายเป็นตกงานทีนี้เงินเดือนก็ไม่มีจะใช้นะเจ้านายเองหรือว่าเจ้าของบริษัทเจ้าของโรงงานเองที่คุณทำอยู่เขาเองเขาก็ลำบากเหมือนกันเขาก็แบกรับภาระไว้เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรากระตือรือร้นที่จะทำงานไปเดี๋ยวเราก็ข้ามผ่านอุปสรรคไปได้นะคะด้วยชีวิตของคุณนะในช่วงเดือนเมษายนนี้สำหรับคนที่เกิดวันที่22อ่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเผชิญกับอุปสรรคเผชิญกับปัญหา จิปาถะเพราะฉะนั้นต้องใช้สติให้มากๆนะคะเรามาดูถึงว่าสำหรับคนที่มีรายได้ประจำอยู่แล้วเราจะเป็นยังไงมีรายได้ประจำไม่ขออภัยค่ะมีรายได้ประจำสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วจะเป็นยังไงอย่างเช่นไม่ใช่ทำงานประจำเป็นไรพูดผิดผิดถูกถูกสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะคะใครที่มีธุรกิจส่วนตัวหรือว่า ทำอะไรที่เป็นของตัวเราเองค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดที่จะเปลี่ยนทำนู่นทำนี่หรืออย่าเพิ่งไปทิ้งอาชีพเก่ามันมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่อยากอดทนแล้วมันผิดหวังกับรายได้ที่ได้เนอะมันผิดหวังกับงานที่ทำก็ให้ใจเย็นๆมัน บอกแล้วไงว่าช่วงเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันที่22เนี่ยคุณเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหามากแล้วก็ต้องฝ่าฟันเยอะมากเลยต้องอดทนแต่ถามว่าสิ่งที่คุณธุรกิจที่คุณทำอยู่จะประสบความสำเร็จไหมมันประสบความสำเร็จได้นะขอให้ข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้ก่อนแต่ในช่วงนี้เท่านั้นแหละที่ว่ามันยังไม่ดีขึ้นมาเลยมันยังแย่อยู่เลยมันต้อง ค่อยๆประคับประคองกันไปนะคะถ้ายังประคับประคองไหวหรือไม่ก็หยุดหยุดนิ่งๆ drop ๆมันไว้ก่อนถึงเวลาที่ใช้ชีวิตได้ปกติธรรมดาแล้วเราก็ค่อยมาสานต่อเพราะว่าเราได้เดินทางเราได้สานต่อมันไปบ้างแล้วเนี่ยมันก็อาจที่จะต้องไม่ต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่นะคะตอนนี้ไม่ว่าอะไรมันก็เขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในช่วงที่ย่ำอยู่กับที่หรืออาจจะเป็นการช่วงถดถอยซะด้วยซ้ำไปก็ต้องอดทนกันสักนิดนึงนะคะมันไม่ถึงกับขี้เหร่มันไม่ถึงกับทำให้เราแย่มันมีโอกาสที่จะทำให้เรามั่นคงได้แต่เพียงแต่ตอนนี้เราท้อกับมันไปเองเท่านั้นเองนะคะ มาดูถึงเรื่องความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 22 กันนะคะ ใครที่เป็นโสดอยู่ อยากรู้ว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะ ค่อนข้างเป็นคนมีน้ำใจนะคะ มีนิสัยน่ารัก มีเสน่ห์ แต่อาจที่จะเขา อาจจะแสดงออกกับคุณน้อยเกินไปจนบางทีคุณไม่แน่ใจว่าไม่รู้คนนี้เขาสนใจเราจริงหรือเปล่า หรือบางทีเขาอาจจะแค่มาทดลองคบเราดูอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ดูดูไปก่อน เพราะว่าในนี้ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะรักเราหรือเขาจะสนใจเราจริงจังแค่ไหน อาจจะเป็นช่วงที่แค่ทดลองคบ เพราะตัวเขาเองเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะ เขาก็จึงมีคนเข้ามาหลายคนอยู่เหมือนกัน แต่เขาเองเขาก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร เขาก็ขอดูดูไปก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูถึงคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วล่ะ ตอนช่วงนี้จะเป็นยังไง ช่วงนี้มีอะไรค่อยพูดค่อยคุยกันคุยกันแบบใจเย็นๆ อย่าใช้อารมณ์ใส่กันนะ เพราะว่าตัวคู่ครองของคุณเองอ่ะเขาก็รู้สึกว่าตอนนี้ ฐานะหรือความเป็นอยู่หรือชีวิตครอบครัวมันไม่ค่อยมั่นคงเลยเขายังคิดว่า คุณเจ้าชู้ซะด้วยซ้ำไปเขาก็มองว่าคุณเจ้าชู้หรือแม้กระทั่งคู่ครองของคุณเองอ่ะเขาก็เป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์นะเพราะฉะนั้นมีอะไรคุยกันดีๆแล้วก็อย่าคุยกันแบบหวาดระแวงบางทีเขาแค่มีคนเข้ามาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไปเลือกคนเหล่านั้นเขาก็เลือกคุณอยู่นะ เพียงแต่ถ้าเราใช้อารมณ์ร้อนๆหรือคุยกันแรงๆใส่กันบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าทำให้เขาอะอยากเดินออกไปจากชีวิตเราซะมากกว่าเพราะมันรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่สบายใจจังหวะของคนเราที่มันมีเสน่ห์พอเวลามีคนเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้เลือกที่เราจะเป็นคนเจ้าชู้แต่ บางทีมีคนเข้ามาติดพันเราแล้วเขาตอแยเจาะแจ๊ะเราไม่เลิกลาเองเนี่ยมันก็จะโทษเป็นความผิดของคู่ครองเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาตัวเราด้วยนะคะว่าเราทำให้เขารู้สึกว่าน่ารำคาญหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ทำให้เขารู้สึกน่ารำคาญมันก็มีโอกาสที่จะพูดคุยกันดีๆได้แล้วเราก็ต้องถามต้องคุยกันนะว่าเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมันมีอะไรต้องพูดต้องบอกกันอย่าให้ ความรู้สึกไปตัดสินเองว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่หรือว่าไปตัดสินในทางผิดๆที่เรียกว่ามันน่ารำคาญแล้วมันน่าเบื่อแล้วมันน่าจะต้องเลิกกันแล้วเพราะว่าไม่ได้ถามหาเหตุผลซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยมันก็มีหลายคู่ที่ต้องเลิกลากันไปโดยที่มารู้สึกอีกทีว่าก็ยังไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยไม่รู้จะเลิกกันทำไม เรามาเคลียร์กันตอนนี้ดีกว่าที่มันจะสายเกินไปนะคะนี้เรามาดูถึงเรื่อง โชคลาภ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันที่22มีไหมโชคลาภมีเหมือนกันแต่ไม่มากนักมีเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นโชคลาภมาจาก มีคนซื้อของมาฝากมีคนซื้อของมาให้กินเป็นอย่างนั้นมากกว่าเป็นลาภลอยแบบนี้มากกว่านะคะส่วนเรื่องสุขภาพของผู้ที่เกิดวันที่22ก็ให้ระวังการปวดหัวมึนหัวอยู่บ่อยๆนะคะปวดหัวไมเกรนได้แล้วก็ให้ระวังตรงช่วงแขนบ่าไหล่แขนบ่าไหล่อาจจะนั่งทำงานอยู่ท่าเดียวเดิมๆมากเกินไปจนทำให้ไหล่ติดกล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงได้ระวังเรื่องโรคหัวใจด้วยนะ เรื่องโรคหัวใจก็ระวังเส้นเลือดตีบตันอาจจะมาจากสาเหตุว่า ไขมันไปอุดตันเส้นเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะก็ต้อง ดูแลการกินสักนิดหนึ่งอะไรที่มันเค็มเกินไปมันเกินไปก็ควรจะงดซะระวังเรื่องการเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเราเป็นภูมิแพ้อยู่บ่อยๆ เวลาเราออกข้างนอกยิ่งจะต้องป้องกันตัวให้มากยิ่งกว่าคนปกติ เพราะว่าเราอาจจะไปรับเชื้อมาได้ง่ายนะคะ ระวังเรื่องการกั้นปัสสาวะด้วยกั้นปัสสาวะนานๆก็กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้นะคะ สำหรับใครที่อายุ 50 อัพไปแล้วเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องมดลูกนะคะ อาจจะมีการมดลูกกำลังมีปัญหามีเนื้องอกขึ้นมาหรือเปล่า หรือมีอะไรแปลกปลอมมาไหมก็ควรไปตรวจซะหรือมันกำลังช่วงวัยทองก็ได้นะสำหรับผู้ชายก็ระวังเรื่องต่อมลูกหมากนะคะ ระวังเรื่องหัวเข่าด้วยการจะเดินจะเหินต้องระมัดระวัง อาจจะเตะนู่นเตะนี่หรือสะดุดหกล้มทำให้ข้อหัวเข่าข้อเข่าเสื่อม นะคะ หรือเข่าเสื่อมเข่าทรุด หรืออาจจะมีการเจ็บปวดเข่าเกิดขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ เดินจะเหินหรือว่าเดินแล้วขาเราเหมือนเดินสั้นข้างยาวข้างก็ต้องระมัดระวังด้วยนะ ว่าไอ้ที่มันจะสะดุดหรือมันจะหกล้มได้เนี่ยมันมาจากตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆนะคะ รวมๆนะคะ มันไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นไปสมดทุกโรคนะคะ แต่ถ้าพยากรณ์มาแล้วมันโดนใจคุณหรือว่าคุณกำลังเป็นอยู่ หรือคุณกำลังจะเป็น มาดามก็มองว่าคุณควรที่จะไปทำบุญสักหน่อยนะคะทำบุญลงศพก็ได้หรือไม่ก็ สวดมนต์นั่งสมาธิบทยอดพระกันไตรปิฎกชินบัญชรมงกุฎพระพุทธเจ้าสวดเสร็จแล้วแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรถ้าจะให้ดีที่สุดสวดบท พระคาถาเงินล้านของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ สวดวันละ108จบ การเงินที่สะดุดมันก็จะดีขึ้น งานที่มันสะดุดมันก็จะราบรื่น แล้วก็มีคนมายื่นงานให้เรานะคะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น ถึงถ้าไม่เชื่อทาง มีความรู้สึกว่าไม่เชื่อถือตรงด้านนี้ ก็เอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจก็ยังดีนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 22 แล้วนะคะ ใครที่กำลังเผชิญอยู่กับปัญหามาดามก็ขออวยพรให้ข้ามผ่านปัญหาไปได้ด้วยดี วิกฤตนี้มันเป็นด้วยกันทั้งโลก เป็นทั่วโลก เพราะฉะนั้นไม่ใช่เราเพียงคนเดียวที่จะต้องมาเจอวิกฤตอันนี้ เราก็พยายามที่จะรอวันนับวันถอยหลังไปเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่มันจะพ้นวิกฤต เมื่อเราพ้นวิกฤตแล้ว ต่อจากนี้ไปเวลาเราเจออะไรที่มันยากลำบาก หรือเจออุปสรรคอะไรเข้ามา เราจะรู้สึกเลยว่ายากยิ่งกว่านี้ก็ผ่านมาแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ